สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ กับข่าวสารทีมรักแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอดมินได้นำมาฝากนะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกับข่าวนี้กันเลยนะคะ เรืองานเข้าสื่อเผยว่าราฮีมสเตอร์ลิงพร้อมเปิดใจย้ายหนีเรือหลังจบยูโร ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ตกเป็นข่าวว่าราฮีมสเตอร์ลิงนั้นกำลังพิจารณาถึงโอกาสการย้ายทีมในช่วงจบศึกยูโร 2020 ก็คือซัมเมอร์นี้นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าสเตอร์ลิงนั้นผิดหวังที่ถูกลดบทบาทลงเป็นตัวสำรองในทีมบ่อยครั้ง ตามรายงานจาก The Athletic ค่ะอันที่จริงนั้นนะคะ เป๊ป กัวดิโอลาก็ยังต้องการให้เขาค้าแข้งอยู่กับเรือใบสีฟ้าต่อไป และก็กระตุ้นให้ทางสโมสรได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้ดาวเตะรายนี้ แต่ประเด็นการย้ายทีมของเขาก็ถือว่าเป็นทางออก เพื่อเปิดทางสู่ทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับข่าวนี้ ไปข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ล่าสุดค่ะ เป๊ป กัวดิโอลาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบนักข่าว ผ่านสื่ออย่างคาตาลัญญาเรดิโอ ว่าการกลับไปเป็นผู้จัดการทีมของเขาที่บาร์เซโลนานั้นได้สิ้นสุดลงไปแล้ว โดยเป๊ปนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าอาชีพผู้จัดการทีมของผมที่บาร์เซโลนาได้จบลงไปแล้วนะ และลาปอต้าก็รู้เรื่องนี้ดีที่สุด โดยสัญญาของเป๊ป กัวดิโอลากับเรือใบสีฟ้าจะหมดลงในปี 2023 ค่ะ และบอสเป๊ปของเราเองก็ได้ออกมาสยบกระแสข่าวลืออำลาทีมกลับไปคุมบาร์เซโลนาอีกครั้ง โดยบอร์ดบริหารของเรือใบสีฟ้าเองก็ยังเชื่อว่าเป๊ปจะต่อสัญญาออกไปอีกครั้งละ 2 ปีตามความเหมาะสมนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับแฟนๆเรือใบสีฟ้า ไปกันที่ข่าวต่อไปเลยค่ะ เรือใบเล็งดึงกรีซมันน์เสริมแนวรุกหากชวดคว้าเคน สื่อสเปนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะกำลังวางแผนเซ็นสัญญากับอองตวนกรีซมันน์แนวรุกของบาร์เซโลนามาร่วมทีมหากชวดคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะดึงแฮร์รี่เคนมาเสริมในแดนหน้าแทนที่ของกุนอาเกโรดาวยิงตัวหลักที่เพิ่งย้ายออกไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัว แต่ว่าทางสเปอร์นั้นก็ยืนยันมาแล้วนะคะว่าจะไม่ขายแฮร์รี่เคนออกจากทีมทำให้ล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโวซึ่งเป็นสื่อของแดนกระทิงดุค่ะก็เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สอบเบนเป้าจากแฮร์รี่เคนไปหาอองตวนคริสมันกองหน้าของบาร์เซโลนาแทน เพราะว่าค่าตัวก็น่าจะถูกกว่าเคนและมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมสูงในซัมเมอร์นี้นะคะ ทางด้านของสปอร์ตสื่อสเปนอีกสำนักหนึ่งนะคะ ก็ระบุว่ากริสมันจะไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูค่ะ ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ หากว่าเขาต้องโดนหั่นค่าเหนื่อย เนื่องมาจากปัจจุบันนั้นสโมสรบาร์ซ่ากำลังประสบปัญหายอดรวมค่าเหนื่อยของนักเตะสูงเกินที่กฎของลีกได้กำหนดไว้นะคะ ข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ อย่างแดนนี่อิงซึ่งล่าสุด The Athletic สื่อชั้นนำของอังกฤษก็รายงานว่าแดนนี่อิงกองหน้าของเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญายาว 4 ปี เพราะอยากไปเล่นในระดับที่สูงขึ้นกับบิ๊กทีมแห่งแมนเชสเตอร์นั่นเองนะคะ และถึงแม้ว่าถ้าหากว่าเขาต่อสัญญากับนักบุญแล้ว เขาจะได้รับค่าเหนื่อยที่ทางสโมสรยื่นให้เป็นค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดของสโมสรเลยทีเดียวค่ะ แต่เรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจครั้งนี้ของแดนนี่อิงนะคะ โดยผลงานของเขายิงไปแล้ว 46 ประตูค่ะ จาก 100 นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลเมื่อปี 2018 อิงก็อยากย้ายไปทีมที่อยู่ในระดับหัวตารางของพรีเมียร์ลีกค่ะ ทำให้ในตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าจะขายหรือจะเก็บตัวเขาเอาไว้ เพราะเหลือสัญญาอีกแค่ 12 เดือนเท่านั้น แล้วก็เชื่อว่าหัวหอกวัย 28 ปีต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่า หรือแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็แสดงความสนใจในตัวเขาเช่นกันนะคะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ แฟนเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เมื่องูใหญ่อินเตอร์มิลานก็ให้ความสนใจเบนจามินเมนดี้ฟูลแบ็กจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ โดยในช่วงแรกนั้นเมนดี้ก็ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แต่มาช่วงหลังๆค่ะ เขาก็มักถูกเป็นตัวสำรองมากกว่า เนื่องมาจากว่าปัญหาอาการบาดเจ็บที่รบกวน และฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะคะ แต่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ได้รายงานว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานค่ะก็ไม่ได้กังวลกับปัญหาอาการบาดเจ็บของเมนดี้สักเท่าไหร่ และทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็มีการวางแผนที่จะปล่อยแบ็กวัย 26 ปีรายนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเปิดทางให้กับผู้เล่นคนใหม่ได้เข้ามา โดยเมนดี้นั้นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 49 นัด ทำไป 2 ประตูและอีก 9 แอสซิสต์ค่ะ ตลอดระยะเวลา 4 ปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ข่าวต่อไปนะคะ เนย์มาร์สตาร์ทีมชาติบราซิลก็ได้ออกมายกย่องเควินเดอบรอยน์ว่าเป็นหนึ่งใน 5 นักเตะที่มีเทคนิคและทักษะฟุตบอลเหนือกว่าตนในวงการลูกหนังปัจจุบันนะคะ โดยในระหว่างการออกรายการ On My Go ทาง Facebook เนย์มาร์ก็ได้ตอบคำถามว่าใครคือ 5 นักเตะที่มีเทคนิคเก่งกาจกว่า เนย์มาร์ก็ตอบว่ามีเทคนิคเก่งกว่าผมอีกเหรอ ขอแบบถ่อมตัวแบบสุดๆเลยนะ ผมก็มองว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีเทคนิคที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลในตอนนี้ ส่วนคนแรกนั้นผมยกให้ลีโอเนลเมสซี่ ก็ไม่ต้องประหลาดใจอะไรเลย เมสซี่อาจเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์ด้านเทคนิคเก่งที่สุดตลอดกาลเลยก็ได้ ส่วนต่อมาก็คือเควินเดอบรอยน์แล้วก็เป็นเอเดนอาซา มาโกเวลัตติ และดิอาโกอันคันทาร่า ไปกันต่อที่ข่าวนี้กันเลยนะคะ ล่าสุดริกกี้ ปุช มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปีของบาร์เซโลนาก็ได้ออกยอมรับแบบไม่กักเลยว่าสนใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หากว่าต้องย้ายออกจากบาร์ซ่าตามรายงานของมุนโดเดปอร์ติโวสื่อดังของสเปนค่ะ โดยปุชก็ได้กล่าวว่าผมยังโอเคมากนะกับบาร์เซโลนาและผมก็ไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากทีม แต่ถ้าผมต้องย้ายออกจากบาร์ซ่าจริงๆ ผมจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมชอบสไตล์การเล่นของพวกเขา และพวกเขาก็มีโค้ชที่เข้าใจฟุตบอลแบบผมด้วย ปุชได้รับโอกาสการลงสนามน้อยมากนะคะ จากโรนัลด์ คูมัน แต่กลับมีฟอร์มการเล่นที่ดึงดูดสายตาสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และไบเยิร์นมิวนิกนะคะ ด้วยตำแหน่งที่ถนัดเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ซึ่งสไตล์การเล่นจะคล้ายคลึงกับอันเดรส อิเนสตาอีกหนึ่งตำนานของบาร์เซโลนาจากสัญญาถึงปี 2023 ทำให้เจ้าตัวมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ 18 ล้านปอนด์ค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าคันเซโลด้วย ที่ตอนนี้เขาได้ขอแฟนสาวแต่งงานแล้วนะคะ โดยล่าสุดค่ะเจ้าคันเซโลแบ็คขวาตัวเก่งวัย 27 ปีของเรือใบสีฟ้า ก็ได้คุกเข่าขอแฟนสาวคนสวยที่ชื่อดาเนลล่า มาซาโด ซึ่งเป็นนางแบบเบอร์ต้นๆของโปรตุเกสแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มัลดีฟส์ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุก EP และมาคอยคอมเมนต์พูดคุยกัน และอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ